สุดปังยิ่งใหญ่ศิลปินดังหนึ่งเดียว K-POP เยือนทำเนียบขาวเจอกับไบเดน ต้องบอกเลยว่ามาแรงจริงๆ และตอนนี้ชื่อเสียงของพวกเขาโด่งดังไปทั่วโลกแล้วสำหรับเจ็ดหนุ่มหล่อวง bts บอยแบนด์จากเกาหลีใต้ ที่มีผลงานเพลงฮิตติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมือง ทุบสถิติกวาดรางวัลกันรัวๆ ล่าสุดมีรายงานว่าเจ็ดหนุ่ม bts เตรียมตัวเดินทางไปสหรัฐอเมริกาที่ทำเนียบขาว ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ตามเวลาท้องถิ่นอเมริกา โดย bts เตรียมเข้าหารือร่วมกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่ทำเนียบขาวในหัวข้ออาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังที่มีต่อชาวเอเชีย และเฉลิมฉลองเดือนแห่งประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ชาวฮาวายพื้นเมืองและชาวหมู่เกาะแปซิฟิก นอกจากนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนและ bts จะหารือถึงความสำคัญของความหลากหลาย และการรวมเป็นหนึ่งรวมถึงแพลตฟอร์มของ bts ในฐานะทูตแห่งการเผยแพร่ถ้อยคำแห่งความหวัง และพลังบวกไปทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ